ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่สิบสี่ จากตอนที่แล้ว พระเจ้าปิลายักขราช ทรงรับสารภาพกับสุวรรณสามว่า เนื้อเหล่านั้นน่ะเห็นท่านแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลย เรากล่าวคำเท็จกับท่าน แล้วก็ทรงมีดำริว่า สามะผู้นี้ คงไม่ได้อยู่ในป่านี้เพียงลำพัง เขาคงต้องมีญาติ จึงตรัสถามว่า สามะ ท่านพักอยู่ที่ไหน ใครใช้ให้ท่านมาตักน้ำ พระโพธิสัตว์ ได้กลั้นทุกขเวทนาเอาไว้ แล้วกล่าวว่า บิดามารดาของข้าพระองค์น่ะตาบอด ข้าพระองค์มาตักน้ำดื่มในที่นี้เพื่อท่านทั้งสอง เวลานี้นะ อาหารยังคงพอที่จะให้ท่าน ดำรงชีวิตอยู่ได้อีกหกวัน แต่เกรงว่าท่านจะตายซะก่อนเพราะไม่ได้ดื่มน้ำ ข้าพระองค์คงจะไม่ได้เห็นท่านทั้งสองอีกแล้วล่ะ พระเจ้าปิลายักขราช ได้สดับสุวรรณสามคร่ำครวญถึงบิดามารดาเช่นนั้น ก็ดำริว่า บุรุษนี้นะ เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ปฏิบัติบิดามารดาอย่างยอดเยี่ยม แม้จะได้รับทุกขเวทนาถึงเพียงนี้ ก็ยังคร่ำครวญห่วงหาแต่บิดามารดา เราได้ทำความผิดต่อบุรุษ ผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม คงจะต้องตกนรกแน่ ทรงเกิดความสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง จึงดำริว่า หากเราต้องตกไปสู่นรก ราชสมบัติจะช่วยอะไรเราได้ล่ะ เราจะเลี้ยงดูบิดามารดาแทนเขาเอง ดำริชนี้แล้วจึงตรัสว่า สามะ ท่านอย่ารำพันอะไรอีกเลย เราจะเลี้ยงดูบิดามารดาของท่านเอง จงบอกเรามาเถิดว่า บิดามารดาของท่านน่ะอยู่ที่ไหน พระโพธิสัตว์ สดับคำของพระราชาแล้วก็ดีใจยิ่ง ได้ทูลว่า ท่านทั้งสอง อยู่ทางทิศหัวนอนของข้าพระองค์ ขอฝากพระองค์จงทรงโปรดเลี้ยงดูบิดามารดา แทนข้าพระองค์ด้วย และขอพระองค์โปรดตรัสบอกท่านทั้งสองด้วยว่า สามะ ขอกราบลาบิดามารดาเป็นครั้งสุดท้าย สิ้นเสียงสั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย สุวรรณสามก็ถึงวิสัญญีภาพ นอนแน่นิ่งไป ลมหายใจที่หอบแรงอยู่เมื่อครู่นี้นะ บัดนี้ได้หยุดลงแล้ว ริมฝีปากบอบบางได้รูป ก็ปิดสนิทแล้ว แม้กระทั่งดวงเนตรที่งดงาม เคยทอดมองผืนป่าด้วยเมตตาไม่มีที่สิ้นสุด มาบัดนี้นะ ได้หลับสนิทแล้ว มือเท้าทั้งสองข้าง ที่เคยทำแต่ความดี ปฏิบัติบำรุงบิดามารดาด้วยดีตลอดมา เริ่มเย็น และแข็งกระด้าง หยาดโลหิต ยังคงไหลออกมาไม่ขาดสาย พระเจ้าปิลายักขราช ทรงเห็นสุวรรณสามนอนแน่นิ่งไปเช่นนั้น ก็ทรงตกพระทัย รีบตรวจดูลมที่ปลายจมูกของพระโพธิสัตว์ ก็ทรงรู้ว่า บัดนี้ลมหายใจเข้าออกได้หยุดลงแล้ว อีกทั้งสรีระทั้งสิ้น ก็เริ่มแข็งประหนึ่งท่อนไม้ จึงดำริว่า บัดนี้นะ สุวรรณสามได้ตายเสียแล้วหนอ พระราชาทรงเศร้าโศกยิ่งนัก ได้ทรุดกายลงซบพระเศียรที่ฝ่าพระหัตถ์ แล้วทรงคร่ำครวญอย่างสุดที่จะกลั้นความโศกไว้ได้ ทรงพร่ำรำพันกับตนเองว่า แต่ก่อนแต่ไรมานะ เราคิดว่าจะไม่แก่ไม่ตาย แต่เราเพิ่งรู้ในวันนี้เอง เพราะได้เห็นท่านสามะบัณฑิต มาตายจากไป มฤตยูทั้งหลายที่จะไม่ปรากฏนั้นเป็นไม่มี สามะบัณฑิต ถูกลูกศรอาบยาพิษแล้ว ได้พูดอยู่กับเราเมื่อครู่นี้ แต่มาบัดนี้กลับไม่พูดอะไรอีก เราคงต้องตกนรกอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นกรรมอันหยาบช้าของเราแท้ๆ ครั้งนั้น มีเทพธิดานามว่า พระสุนทรี เป็นผู้คอยปกปักรักษาผืนป่าเบื้องบนภูเขาคันธมาศ มายาวนาน ย้อนไปในครั้งอดีตชาติ ในภพชาติที่เจ็ด นับแต่อัตภาพนี้ นางเคยเกิดเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์มาก่อน ครั้นเมื่อวงจรแห่งวัฏฏะ ได้หมุนเวียนมาบรรจบ ทำให้นางเทพธิดา มาพบกับพระโพธิสัตว์ ซึ่งเคยเกิดเป็นบุตรของนางอีกครั้งหนึ่ง นางจึงบังเกิดความรัก ในพระโพธิสัตว์ ประดุจบุตรน้อยที่เกิดจากครรภ์ของตน ในดวงใจของนางนั้น แม้กาลจะล่วงเลยมาเนิ่นนานเพียงใด ความรักในบุตร ก็ยังคงเดิมมิแปรเปลี่ยน นางเฝ้าคอยสอดส่อง ดูแลพระโพธิสัตว์อยู่เนืองนิด แต่ในครั้งนี้ เป็นคราวที่นางต้องไปสู่เทวสมาคม นางจึงไม่ได้เล็งแลมายังพระโพธิสัตว์เหมือนดังเก่า แต่ครั้นกลับจากเทวสมาคมแล้ว นางก็ตรวจตราดูทันทีว่า เวลานี้ สามะบุตรของเรา เป็นอย่างไรบ้างหนอ ครั้นนางได้มองดูด้วยทิพจักษุ จึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์ นางจึงคิดว่า ในยามนี้นะ พระราชาทรงเศร้าโศกคร่ำครวญถึงลูกสามะ หากเราไม่ไปในที่นั้นเพื่อเตือนพระสติพระราชา พ่อสามะบุตรของเรา ก็จะถึงความพินาศเป็นแน่ แม้แต่บิดามารดาของสามะเอง ก็จะอดอาหารจนสิ้นชีวิต กระทั่งพระราชาผู้ทรงทำร้ายลูกสามะ ก็จะทรงเสียพระหฤทัย จนพระหทัยแตกสลายในที่สุด แต่ถ้าหากเราไปในที่นั้นแล้ว เหตุการณ์ทุกอย่างก็จะคลี่คลาย ดำริดังนี้แล้ว นางเทพธิดาพระสุนทรี จึงออกจากวิมานของตน มาสถิตอยู่เบื้องบนนภาอากาศ เหนือพระราชา โดยมิได้ปรากฏกายให้พระราชาเห็นแต่อย่างใด แล้วได้กล่าวตำหนิพระราชาให้ทรงสำนึก